เฟรนช์ฟรายไซส์ XL เหลือ สี่สิบเก้า บาท ลดตั้งครึ่งหนึ่งใครยังไม่โหลด แมคโดนัลด์ แอปพลิเคชันคือพลาดอย่างแรงนะครับ สวัสดีครับเชียงใหม่แชร์วันนี้นะครับ บอกเลยวันนี้มีของดีมาบอกนะครับ ใครเป็นสายเฟรนช์ฟรายต้องรีบเลย เพราะ แมคโดนัลด์เขาแจกดีลเด็ด ๆ เลยนะครับ ใครเป็นทาสรักเฟรนช์ฟรายต้องรีบมา จากราคาเต็ม เก้าสิบแปด บาทนะ ตอนนี้เหลือแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง แต่ต้องใช้ผ่าน แมคโดนัลด์ แอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับ ง่ายมากแค่โหลดแอป แมคโดนัลด์ นะครับ ใครยังไม่ลงทะเบียนก็ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ใช้คูปองเนี่ยสแกนที่ตู้ได้เลยนะครับ แบบเนี้ยฮะง่ายมากๆเลยนะครับ รอแป๊บเดียวไม่นานครับ เฟรนช์ฟรายไซส์ XL ใหญ่จุใจกรอบนอกนุ่มในฟินแค่ สี่สิบเก้า บาทก็มาอยู่ในมือเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับน่าทานมากเลยครับ วันนี้เราจับแต่เฟรนช์ฟรายเลยครับแล้วก็ต้องคู่กับซอสพริกแล้วก็ซอสมะเขือเทศแน่นอนครับแล้วอย่างที่รู้กันครับเฟรนช์ฟรายของแม็กเนี่ยคือ the best อยู่แล้วด้วยนะฮะและที่สำคัญโปรดีๆ อันนี้นะครับไม่ต้องรอวันศุกร์ครับจัดได้ทุกวันนะครับตั้งแต่ สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับโหลด แมคโดนัลด์ แอปพลิเคชันนะครับแล้วไปเจอกับเฟรนช์ฟรายไซส์ XL เบิ่มๆกันนะครับคุ้มขนาดนี้ต้องโหลดแล้วนะครับมีทั้งใน App Store แล้วก็ Play Store นะครับแล้วก็ใครเป็นสาวก แมคโดนัลด์ แบบเรานะครับคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้เชียงใหม่แชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ